คือช่วงหลังๆเนี้ยค่าคอม TikTok ได้มาเรื่อยๆเลยนะ คือเปิดไปไอ้ตรงค่าคอมมิชชั่นอะมันเป็นศูนย์นะ เอ่อแต่ว่าต้องไปเปิดตรงอีกหน้าหนึ่งอะยอดคงเหลือมันจะมันจะไปอยู่ในยอดคงเหลือละ อย่างเมื่อวานเนี่ย เราก็ได้มาร้อย ร้อยแปดบาทเนาะ วันนี้ก็ได้มา เกือบสองร้อยอะ <laughs> เออ คือได้ถอนทุกวันเลยนะ คือจริงๆแล้วอะ ค่าคอมอะเขาไอ้นี่นะ เขาไม่ บางทีอะมันไม่ปรากฏตรงค่าคอมมิชชั่นตรงข้างหน้านะ บางทีมันเป็นศูนย์อะเราเปิดเข้าไปดูตอนแรกก็โอ้โหวันนี้ไม่ได้ค่าคอมเหรอ แต่พอเปิดไปดูยอดคงเหลือ มันไปอยู่ในยอดคงเหลือแล้ว บางทีมันไม่อยู่ตรงเนี้ยมันไปอยู่ตรงนู้นเลยเขาโอนยอดไปตรงนู้นเลยยอดคงเหลือไง อืม แล้วก็ แล้วก็ถอนอะมันได้ทันทีเลยนะ เราพอเราส่งคำสั่งถอนเสร็จอะ ไม่เกินชั่วโมงอะมันมันมันโอนเข้าทันทีเลย อืม แล้วโอนไวมากบางที <laughs> คือเราไม่แน่ใจว่ามันได้จากว่าที่ว่าเราไปซื้อของของเขาหรือเปล่าแล้วแล้วเรา เราซื้อในตะกร้าตัวเองไม่ได้ค่าคอมตัวเองหรือเปล่าแต่หรือ แต่ว่าเราว่าอาจจะรวมกับของคนอื่นด้วยอะที่เขาซื้อของในตะกร้าเราด้วยอะ คือถ้ายิ่งทำช่องของเราอะ อ่าของเราให้มันปังอะให้มันแบบว่ามีคนติดตามมากขึ้นรู้จักมากขึ้นน่ะคนเขาก็เข้ามาดูสินค้าแล้วบางคนเขาก็กดซื้อของเราอะนะเพราะฉะนั้นก็พยายามทำช่องของเราให้มันปังอะ ช่วงนี้ก็คือเหมือนช่องของเราเขาก็เขาก็นำส่งไปให้คนอื่นดูหลายคนนะแล้วก็มันก็ทำให้มีผลตรงตรงนี้ด้วยอะว่าคนก็เข้ามาดูสินค้ามากขึ้นพอเข้ามาดูสินค้ามากขึ้นก็ ก็เขาก็กดซื้ออะ แล้วก็ต้องรออีกเป็นประมาณ รออีกหลายวันเลยนะให้แบบว่าเขาซื้อของอะแล้วเขาไม่ยกเลิกสินค้านั้น เขาไม่คืนนะไม่ไม่ได้คืนของไม่ได้อะไรแล้วเขาก็ชำระเงินแล้วแล้วก็คือหลังถึงแม้จะชำระเงินแล้วนะก็ยังต้องรออีกว่าเขาจะคืนสินค้าไหม ถ้าเลยไปประมาณเจ็ดหรือแปดวันนี่แหละ เอ่อพอพ้นเขตที่จะคืนสินค้าได้นะพ้นพ้นวันที่คืนสินค้าได้อะ ตรงนั้นน่ะเราก็จะได้ราคาคอมแล้ว อืม ก็ได้ทุกวันเลย วันละเป็นร้อยอะแล้วก็ ถอนได้ทันทีเลยพอถอนเสร็จแล้วเงินก็เข้าบัญชี เร็วมากเลยนะ เราตอนแรกเรานึกว่าจะต้องรอหลายวันกว่าเงินจะเข้าบัญชีนะถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บเลยอะ <laughs> เออเหมือนกับว่าโอนเงินผ่านบัญชีอะไรอย่างเงี้ยโอนแบบโอนไปธนาคารนู้นธนาคารนี้เลยอะความเร็วเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยอะ เราก็ เออรู้สึกแบบว่า รู้สึก รู้สึกโอนะ รู้สึกโอนะ ทำตรงนี้ก็รู้สึกโอแหละ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ตอนแรกก็ท้อใจนะว่า เฮ้ย เปิดเข้าไป โอ้โฮ ค่าคอมเป็น ศูนย์ ไม่ได้สักทีเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็พยายามไม่ย่อท้อนะ เราก็ทำไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับที่ว่าเราไปซื้อของของเขาหรือเปล่า เพราะเราก็ซื้อของของเขาหลายอย่างเหมือนกันนะ แต่สังเกตนะว่า ถ้าเขาจะ นำส่งช่องเราอะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นช่วงที่เราเพิ่มสินค้าในตะกร้า ถ้าเราเพิ่มสินค้าในตะกร้า เหมือนกับเขาก็จะช่วยแบบโพรโมตช่องเราด้วยมั้ง ความคิดเห็นส่วนตัวเรานะ ก็คือเวลาสังเกตถ้าเราอะ เราจะพยายามเพิ่มสินค้าในตะกร้าทุกวันเลยนะ วันละ ห้า ชิ้น สิบ ชิ้น อย่างเงี้ย เพราะสังเกตถ้าเราเพิ่มลงไปอะ เขาจะนำส่งช่องเรา แล้วก็มันก็จะมีคลิปปังหลายคลิปอะ อืม แต่ถ้าช่วงไหนเราไม่ได้นำ เราไม่ได้เพิ่มของในตะกร้าเราอะ ก็ช่วงนั้นก็รู้สึกว่า เขาก็เหมือนกับว่า มันก็ไม่ค่อยมีคลิปปังนะ อะไรอย่างเงี้ย นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามแบบเพิ่ม เพิ่มของในตะกร้าทุกวันนะ ก็คือเราคิดว่าเขาก็คง เขาได้ค่าคอมจาก อ่า ของ อ่า ที่เราของขายของได้นะ พอเวลาเราเพิ่มสินค้าไปอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับว่าจะพยายามมาดันช่องเราให้คนอื่นเห็นเยอะๆอะ ประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็พยายามเพิ่มของในตะกร้าให้มันเยอะๆนะ เหมือนกับว่า อืม เพราะว่าเขาก็ได้ส่วนแบ่งตรงค่าคอมด้วยไง เขาก็เลยต้องดัน พยายามดันช่องอะนะ ให้ช่องเราแบบมีคนเห็นอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราเพิ่มของในตะกร้าปุ๊บ เอ่อ มันก็จะมีคลิปปังเลยอะ อืม ตอนนี้เราก็เลยพยายาม เอ่อ เพิ่มของในตะกร้านะ แต่ว่าวิธีเพิ่มของในตะกร้าเนี่ย ก็ อ่า ให้ดูด้วยว่าของชิ้นนั้นน่ะ มันราคาถูกกว่าที่อื่นไหม แล้วก็มีคน อ่า ยอด ยอดสั่งซื้ออะ มันเยอะไหม บางทีเราก็จะเลือกเป็นหลักหมื่นหลักแสนขึ้นไปเลยนะ ยอด ยอดขายสินค้าตัวนั้นน่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนอื่นเขาก็คัดกรองมาแล้วไง เขาเลยมาซื้อสินค้าตัวนี้ใช่ไหม เราก็บางทีก็ไม่ต้องไปเลือก ไม่ต้องไปอ่านอะไรมากมายอะ ก็คือดู เพราะว่าคนอื่นเขาก็คัดกรองให้แล้วไง ของที่มันมีคนซื้อเยอะเนี่ยก็คือมันก็มีคนเขาก็เออ คนที่เขาแบบซื้อบ่อยๆ เขาก็คัดกรองอยู่แล้ว เออ ชิ้นนี้มันถูกกว่านี้นะ เขาก็เลือกให้เราแล้วไง มันก็เลยมาซื้อชิ้นนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบางทีเราก็ดูแค่ บางทีเราก็ดูแค่แบบ เฮ้ย ชิ้นนี้มันคนซื้อเยอะนะ เออ คนเขาก็น่าจะแบบ เขาก็น่าจะคัดกรองแล้วแหละว่าไอ้ตัวนี้มัน มัน มัน มันน่าจะโอกว่าอันตัวอื่นน่ะ เขาก็เลยมาซื้อตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปเลือกตรงที่คนซื้อเยอะ บางทีของขายได้แบบหลักหน่วยอะไรเงี้ย หลักสิบอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยกดเข้ามาเพิ่มในตะกร้านะ อืม เพราะว่ามันอาจจะแบบว่า มันอาจจะแพงกว่าชิ้นอื่นอะไรเงี้ย ก็ต้องดูด้วย ดูจำนวนที่กดของในเข้ามาในตะกร้านี่ก็ต้องดูว่าไอ้ของชิ้นนั้นมัน มันเป็นยังไง แต่เราก็ต้องอ่านด้วยนะ ข้อมูลว่ามันอันนี้หรือเปล่า มันดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปดูจำนวนที่เขาซื้อ ถ้าซื้อเยอะนี่ก็เหมือนกับว่าคนอื่นเขาก็คัดกรองมาแล้ว เขาก็ถึงมาซื้อตัวนี้นะ เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย